อื้อ เอากะคักโลดเออนั่นแซ่บบ่ปุ่นอุ้ยสิไปใส่ อ๋อมาหารถคู่ใจ <laughs> ขี่มอไซค์บ่ให้พ่อพาขี่ไปเร็วเร็วเร็ว นั่น สวัสดีค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ออกมาแล้วตัวป่วนนั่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 น นั่นนั่น <laughs> เมียง <coughs> นั่น ถ้าเห็น ถ้าเห็นอันตัวนี้เราหยองหยองนี่ไล่ดีแต่แท้ <laughs> อะไรครับ โอ้ย นี่ ออกมาเฝ้ามาหากินเลยวะ วิตามินซี <laughs> นมเม็ดก็กินดีดี ปุ่น กินนมแล้วก็กินวิตามินซีพร้อม มีกำลังร่างกายแข็งแรง ตื่นเช้ามา อยากออกคอก ออกกินกินเลยแล้วคอกนี่ อีพ่อว่าท่านได้เอาอันไม่ออก บุออกจากคอกมาเลยแต่อีแม่จับโทรศัพท์ไม่ทัน <laughs> เออ จับโทรศัพท์บ่ทันเลยแม่ เอฟ ซี บ่ได้เบิ่งภาพเด็ดๆ ภาพเด็ดๆตอนนี้ก็คือ ก็ละเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่นี่มีแต่ห้อยเพิ่นถุยทั้งนั้น ถุยถุยถุย นั่น อุ้ย อู้อู้อืม อืมได้ยินเสียงหยังบ่ โอ้ยบิดได้บิดดีเนาะ รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ โอ้ยสิไปใส่มิงเอ้ยออกมาออกมา เร็ว อื้อ เอากะคักโลดเออนั่นแซ่บบ่ปุ่นอุ้ยสิไปใส่ อ๋อมาหารถคู่ใจ <laughs> ขี่มอไซค์บ่ให้พ่อพาขี่ไปเร็วเร็วเร็ว นั่น อืม แดดออกพออุ่นๆนี่ล่ะ ขาบแลนขาบแลนเพิ่นว่า ไปแล้ว <laughs> อู้อู้ ไปแล้ว อืม แหน่ พังหมดอ่ะเอา โอ้ย มิ่ง โอ้ยเออ ยะ นั่น ว่าเหรอตัว โอน <laughs> โอ้มีแนวเล่นบักอย่างดีว่ะ ไก่ก็ตื่น ตื่นจนได้ขึ้นไปกระตากอยู่เทิงหุ่น แอ๊ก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  ตะกะตะกะตะกะแตก ยืนถ่ายรูปถ่ายอันบั้นท้ายมิ่ง ปุ่นมึงเพิ่นยืน แอ๊กท่า หางก็คือกันกับแม่บักอย่างคักเลย อือ แฮกแก๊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 กเริ่มดำแล้ว แต่ก่อนเป็นสีเป็นสีโคกเป็นสีทอง ตอนนี้เริ่มดำแล้ว อืม โอ้ย ขนทางหน้าเพิ่นกับยาวแล้ว จักหน่อยได้มัดจุกคือพอเลิ่นแล้วนี่ มัดจุกให้คือพอเลิ่นแล้ว แม่นบ่ แม่นบ่มิ่ง จังสั่นตัวเนาะอีแม่ อืม นี่บ่ ฟ้าวหลายตำตอพ่อใหญ่พริก บักซบไถ แตกปานบักซบไถว่ะตีน แต่เพิ่นก็บ่ค่อยเจ็บดอก แน่ แน่สิดึงไปใส่สิเหยียบไปใส่พุ่นแม่กินน้ำอยู่พุ่น เจ้าของสิกินบ่ครับ กินบ่ อืม ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ โค้งก้านกล้วย หลังเพิ่น ได้กรอบแม่เด้เด้ เบิ่งหนังเพิ่น ย่านตักตานอยู่นี่อีหยังนี่มิ่ง <laughs> มิ่ง หั่งมิ่มหั่งเพิงตัวนี้ อือ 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 อีเนี่ย ไปแล้ว เริ่มใส่แล้ว ใส่ปลอกข้อแล้ว เอาเอา สิพาออกกำลังกายแล้ว โอ้ไอเขียว เป็นบาวแล้ว เขียวหมูเขาเป็นบาวแล้ว พอกันกับมิ่งเลย มิ่งกับใหญ่เอาใหญ่เอาพุ่น อือเอาพุ่นระวังเหยียบตีนอีกเด้อ โอ้โอ้ได้ยินเสียงรถไถ ยินเสียงรถไถพุ่น อ๋อรถไถ พ่อใหญ่โม่ มาอยู่อีหยัง มากด subscribe กด ไลค์กดแชร์ ให้แม่พังหางดีพายน้อยมิ่งมงคลของเราด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ